ครับสวัสดีครับพบกันคลิปที่2ของวันนี้นะครับวัน พฤหัสที่10เท่าไหร่วะ12ครับ12ช่วงบ่ายๆครับก็เวลาประมาณสัก บ่าย 2:30ครับ 2:35นะครับ นี่ครับ รื้อเครื่องครับยกเครื่องลงใช่ไหมแก น็อกครับน็อก ยกเครื่องครับยกเครื่องครับ งานช้างครับงานช้างงานเมืองสุรินทร์ครับ เดี๋ยวน้องแกรื้ออุปกรณ์นะครับ เตรียมยกครับ น็อกครับน็อกครับกลับมาตายรังครับ รถแรงจอดอู่รถหรูอยู่บ้านนะครับ ล้อสวยนะครับคันนี้ นี่ครับเตรียมรื้อนะครับ ก็น็อกมาก็ชำแหละเครื่องใช่ไหมแก
ชิบหายช่างมันนะ
ชิบหายช่างมันเอาชื่อเสียงไว้ก่อนครับว่างั้นครับ เตรียมชำแหละรื้อเครื่องครับ นี่ก็ลงมือแล้วครับ ฝากระโปรงลายธงชาติด้วยครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแก่ด้วยนะครับน้องแก่แผนกรื้อแผนก ล้าง ยกใส่คืนนะครับหรือต้องเอาประกอบคืนด้วยนะ ครับ อันนี้อยู่ที่อู่ช่างหมู พีที ออโต้เซอร์วิส นะครับคันนี้รู้ยังเป็นอะไร
ลูกสูบมันติดเนาะน็อก
ลูกสูบติดน็อกนะครับ
มันแรง
ออโต้ลูปหมด
ตะลุมหมด
<laughs> รื้อครับรื้อ ยังแวะเวียนมาติดตามดูครับว่าชำแหละมาชันสูตรหมอชันสูตรแล้วเป็นยังไงบ้างวินิจฉัยต้องรอหมอหมู ชันสูตร
อาจารย์คง
<laughs> อาจารย์คง รื้อนะครับนี่ครับ เตรียมยกเครื่องลงครับ เงินดีครับเงินดีงานเดินครับเงินเกินงานสะดุดหยุดกินเหล้าครับ <laughs> อูนี้ <laughs> ทุกเย็นครับทุกเย็นเวลางานคือเวลางานครับ เวลากินก็คือเวลากินนะครับ ยังไงแล้ว ใครที่เข้ามาติดตามนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับช่องแสบเนินพระ33นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่องใหม่ครับคนติดตามยังน้อยอยู่ครับ ก็เรื่อยๆครับ ใครดูก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับยังไงคลิปนี้เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ครับจบไว้ที่น้องแก่กำลังรื้อนะครับจะยกเครื่องลงนะครับอย่างคลิปนี้ก็เดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ